สานศิลป์สรรสาระ สาระแห่งศาสตร์และศิลป์ โดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม
น้อมเสียงกล้าวกราบครานเอ่ยพระผ่านฟ้า คนของพระราชาถวายสักการะชสดุดี วันราชภัฏ แห่งศักดิ์ศรีเกียรติยศภักดีถวายองค์ภูมิพระภูมิพล พระมหากรุณาธิคุณล้นฟ้าแก่พ้องชนวิทยาลัยครูชุมชนเคยถลิงสกลน้ำระบือไกล ทรงพระราชทานน้ำหมายราชภัฏเกริกไกรคนของพระทรงชัยคนของพระราชา ตราพระราชลัญจกร สัญลักษณ์กษัตราทรงพระราชทานมาเป็นตรามหาวิทยาลัย เหล่าราชภัฏภักดีองค์พระภูมิเหนือสิ่งอื่นใดขอทดแทนพระคุณยิ่งใหญ่ด้วยการนำไทยวัฒนาตั้งจิตอธิษฐานมั่นคงท้องถิ่นยืนยงเป็นหลักปรัชญาวัฒนธรรมล้ำค่าสร้างคนของพระราชาราชภัฏเอ่ย วันราชภัฏ แห่งศักดิ์ศรีเกียรติยศภักดีถวายองค์ภูมิพระ ภูมิพล พระมหากรุณาธิคุณล้นฟ้าแก่พ้องชนวิทยาลัยครูชุมชนเคยถลิงสกลนามระบือไกล ทรงพระราชทานน้ำหมายราชภัฏเกริกไกรคนของพระทรงชัยคนของพระราชา ตราพระราชลัญจกร สัญลักษณ์สตราทรงพระราชทานมาเป็นตรามหาวิทยาลัย
ขอสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกับผมชัยสุราเกตนิน ผู้ดำเนินรายการสารศิลป์สรรสาระ จากสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ซึ่งวันนี้เรามาพบกันในตอนศาสนาและการเมืองที่วัดจุฬามณีของเมืองพิษณุโลก และการเลียนแบบปรางค์พระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรี จุฬามณีคือชื่อพระเจดีย์ที่อยู่บนสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อันเป็นที่บรรจุพระเกศาของพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งทรงผนวชและเป็นที่บรรจุพระธาตุธาตุที่พระอินทร์อัญเชิญมาจากมวยผมของโทนพราหมณ์นะครับ ซึ่งซ่อนไว้ในคราวแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ โดยในดังกล่าวนี้พระจุฬามณีจึงเป็นพระมหาธาตุเจดีย์นั่นเองครับ การที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงสร้างวัดจุฬามณีขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันเจ็ด เพื่อใช้ในพิธีผนวชในปีถัดมานั้น ปรางค์ประธานของวัดย่อมเกี่ยวข้องกับพระเจดีย์จุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อย่างมิต้องสงสัยในต่างๆของการเสด็จออกผนวชในครั้งนี้ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สันติเล็กสุขุมนะครับ ก็ได้ศึกษาวิจัยไว้บ้างแล้ว รวมทั้งรูปแบบของปรางค์ประธานองค์ดังกล่าวไว้ งานวิจัยดังกล่าวนี้นะครับ ได้ชี้ให้เห็นว่าปรางค์วัดจุฬามณีเป็นปรางค์ที่เกิดจากการผสมผสานแรงบันดาลใจหลายแหล่งเข้าไว้ด้วยกันทั้งแบบอย่างที่สืบทอดมาจากปรางค์สมัยอยุธยาตอนต้น แบบอย่างที่สะท้อนให้เห็นความสัมพันธ์กับศิลปะจีนล้านนา และเหนืออื่นใดก็คือความจงใจเลียนแบบจากปรางค์พระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีนะครับ ปรางค์วัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรี มหาธาตุเจดีย์อันเก่าแก่นี้ และมีความสำคัญของกรุงศรีอยุธยา องค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมและลวดลายประดับหลายอย่าง ที่แสดงความจงใจเลียนแบบจากปรางค์พระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรี อย่างเช่นการทำประตูหลอกที่ด้านทั้งสามของเรือนธาตุ บัวเชิงที่สลักนูนออกมาจากผนังเรือนธาตุ ลวดลายประดับต่างๆ เช่นกลีบบัวบางแบบนะครับ หงส์ที่ประดับชั้นเชิงบาท ลายกรวยเชิงบางแบบเป็นต้น มีผู้สันนิษฐานว่าการเสด็จออกผนวชของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถน่าจะเป็นพระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงกระทำเลียนแบบสมเด็จพระมหาธรรมราชาลิไทย อย่างเช่นจารึกวัดป่ามะม่วงภาษาเขมร ระบุข้อความอันเป็นอุดมคติไว้ว่าสมเด็จพระมหาธรรมราชาลิไทยทรงอธิษฐานว่าผลบุญที่อาตมาบวชในศาสนาของพระพุทธพระผู้เป็นเจ้าในครั้งนี้อาตมาไม่อยากได้จักรพรรดิสมบัติพรหมสมบัติอาตมาอยากขอมอบความปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อนำสัตว์ทั้งปวงข้ามไตรภพนี้ความต้องการเป็นพระพุทธเจ้าอันเป็นเรื่องในอุดมคตินี้ได้เห็นในการเสด็จออกผนวชของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถด้วยทั้งการให้คนจำนวนห้าคนออกบวชก่อนที่พระองค์จะทรงผนวชประหนึ่งว่ามีความหมายปัญจวัคคีย์ทั้งห้าการปรงพระเกศาแล้วนำพระเกศาเหล่านั้นบรรจุอยู่ในปรางค์วัดจุฬามณีอันเทียบได้กับการบรรจุพระเกศาของพระพุทธเจ้าในพระเจดีย์จุฬามณีเมื่อคราวทรงผนวชและโดยนัยดังกล่าวนี้ก็อาจถือได้ว่าพระปรางค์วัดจุฬามณีนี้เป็นพระมหาธาตุเจดีย์องค์หนึ่งนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามศาสนาและการเมืองเป็นเรื่องที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ เช่นกรณีเสด็จออกผนวชของสมเด็จพระมหาธรรมราชาลิไทยจากพระราชกรณียกิจที่ดำเนินนโยบายศาสนาควบคู่กับการเมืองมาโดยตลอด ทำให้สันนิษฐานได้ว่าเหตุที่พระองค์เสด็จออกผนวชอาจเนื่องมาจากต้องการบิณฑบาตเมืองพิษณุโลกคืนจากสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งแห่งกรุงศรีอยุธยาซึ่งการดำเนินนโยบายดังกล่าวก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจทำให้เมืองพิษณุโลกกลับมาอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรสุโขทัยอีกครั้งหนึ่งแม้อาจจะเป็นการปกครองที่มีเงื่อนไขบางอย่างแฝงอยู่ก็ตาม ข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนี้ผนวกเข้ากับหลักฐานจากอาณาจักรล้านนา ทำให้สันนิษฐานได้ว่าการเสด็จออกผนวชของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถอาจมีเป้าหมายอยู่ที่การขอบิณฑบาตเมืองศรีสัชนาลัยคืนจากอาณาจักรล้านนาของพระเจ้าติโลกราช เพราะก่อนที่พระองค์จะทรงผนวชเมืองศรีสัชนาลัยได้ตกอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรล้านนาแล้ว ระหว่างที่พระองค์ทรงผนวชจึงได้ส่งพระโพธิสมภารเถระไปเจรจาขอบิณฑบาตเมืองศรีสัชนาลัยคืน แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่าการเสด็จออกผนวชของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแม้มีอุดมคติของความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ด้วย แต่เป้าหมายหลักอย่างหนึ่งย่อมขึ้นอยู่กับเรื่องของการเมืองนั่นเอง หากการบวชในครั้งนี้แฝงเร้นไว้ด้วยความต้องการทางการเมืองแล้ว เป็นสิ่งที่น่าคิดต่อไปว่าการเลือกใช้ปรางค์เป็นตัวแทนของพระเจดีย์จุฬามณี และการเลียนแบบองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมและลวดลายประดับบางอย่างของพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีอาจจะมีนัยแฝงเอาไว้ด้วย ปรางค์เป็นเจดีย์แบบหนึ่งที่สืบทอดรูปแบบมาจากปราสาทในวัฒนธรรมเขมร นิยมกันตั้งแต่ก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เช่น ปรางค์พระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรี เรื่อยมาจนถึงสมัยอยุธยาตอนต้น เช่น วัดพุทธไธสวรรค์ วัดราชบูรณะ เป็นต้นนะครับ เป็นที่น่าสังเกตเมืองต่างๆทางภาคกลางที่อยู่ในเครือข่ายการปกครองของกรุงศรีอยุธยา มักทำพระมหาธาตุเจดีย์อันเป็นหลักของเมืองให้อยู่ในทรงปรางค์ เช่น วัดมหาธาตุจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรี วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดราชบุรี วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดเพชรบุรี เป็นต้นนะครับ นอกจากนี้พระมหาธาตุเจดีย์ประจำเมืองเฉลียงและเมืองพิษณุโลก ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นโดยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ก็เป็นเจดีย์ทรงปรางค์ด้วยกันทั้งสิ้น เหตุผลหนึ่งที่ทำให้ปรางค์หรือเจดีย์ทรงปรางค์เป็นที่นิยมในสมัยอยุธยา คงสืบเนื่องมาจากมรดกทางวัฒนธรรมของเขมรที่เคยแพร่กระจายสู่ทางภาคกลางของประเทศไทย เมื่อสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ผู้คนในแถบนี้จึงเลือกรับสถาปัตยกรรมแบบเขมรมาปรับปรุงให้กลายเป็นแบบอย่างของตน ความสำคัญดังกล่าวของปรางค์สะท้อนให้เห็นว่าผู้คนในกรุงศรีอยุธยามีความคุ้นเคยและมีความสำนึกร่วมกันว่าพระปรางค์คือทรงของมหาธาตุเจดีย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อันถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของราชธานี อนึ่ง การสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ประจำเมืองเฉลียงและพิษณุโลกให้อยู่ในทรงปรางค์ย่อมเปรียบเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของธงชัยที่กรุงศรีอยุธยาที่ได้ปักไว้ในเมืองทั้งสองด้วย หลักฐานทางประวัติศาสตร์สื่อให้เห็นว่าการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีนี้เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของบ้านเมืองสองเกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของบ้านเมืองสองแว่นแคว้น ซึ่งเอกสารจีนของ ความสำคัญของวัดพระศรีมหาธาตุลพบุรีนี้ยังสะท้อนออกมาในรูปศิลปกรรมด้วย อย่างเช่นวัดในสมัยอยุธยาตอนต้นที่ใช้ปรางค์เป็นประธานของวัด เป็นต้นว่าวัดพุทธไทยสวรรค์ วัดพระราม วัดมหาธาตุ และวัดราชบูรณะ อย่างน้อยก็มีแผนผังที่แสดงให้เห็นการถ่ายทอดมาจากวัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรี นอกจากนี้ความสำคัญของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรียังสืบมาอย่างต่อเนื่องถึงสมัยอยุธยาตอนปลาย ดังเห็นได้จากสิ่งก่อสร้างหลายอย่างที่มีอายุอยู่ในสมัยดังกล่าวนี้ด้วยนะครับ ความสำคัญของพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีผนวกกับมรดกทางวัฒนธรรมของเขมรที่แพร่หลายอยู่ก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ทำให้ผู้คนในกรุงศรีอยุธยาคุ้นเคยกับปรางค์และเกิดความรู้สึกร่วมกันว่าเป็นทรงเจดีย์อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะราชธานีของตน ดังนั้นปรางค์จึงนิยมสร้างขึ้นในขอบเขตของอาณาจักรอยุธยา วัดมหาธาตุที่เป็นหลักของเมืองสำคัญที่อยู่ภายใต้การปกครองของกรุงศรีอยุธยา จึงใช้พระปรางค์เป็นที่สำคัญบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนั่นเองนะครับ ด้วยเหตุนี้พระจุฬามณีเจดีย์ที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถสร้างขึ้น จึงทำเป็นทรงปรางค์ อธิบายได้ว่าเหตุที่สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเมื่อทรงสร้างวัดจุฬามณีได้ใช้ปรางค์เป็นตัวแทนของพระเจดีย์จุฬามณี เพราะปรางค์เป็นแบบอย่างของเจดีย์คู่บ้านคู่เมือง และเป็นสัญลักษณ์แห่งกรุงศรีอยุธยานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี และขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน เจอกันครั้งหน้าในรายการศาสตร์ศิลป์สรรสาระกับผมชัยสุระเกตนิน และขอปิดรายการด้วยเพลงเพราะๆความหมายดีๆกับบทเพลงนี้ครับ สวัสดีครับ
ยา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  ตะวันล
ขอบฟ้าลับไป คือเวลาที่ฉันคอย ดารายังเรียงร้อยเหมือนเป็นใจ บ่งบอกคืนนี้ฉันคงได้พบเธอ จะข่มตาหลับฝันเฝ้ารอ รอคนที่ฉันแอบเพ้อ ราตรีนี้เก็บไว้เพื่อเธอ จะเกิดอะไรถ้าเราได้เจอได้รักกันสักครั้งอยากเป็นที่รักของเธออยู่ในฝัน ผ่านค่ำคืนไปด้วยกันอยากให้เธอกอดฉันเอาไว้ แค่สองเราอยู่ในฝันให้อุ่นให้กันและกันก่อนที่จะเช้าได้ไหม จะบอกใจให้คอยเฝ้ารอ รอคนที่ฉันแอบเพ้อ ดึกดื่นคงจะหนาวถ้าไม่มีเธอ จะเกิดอะไรถ้าเราได้เจอได้รักกันสักครั้งอยากเป็นที่รักของเธออยู่ในฝัน ผ่านค่ำคืนไปด้วยกันอยากให้เธอกอดฉันเอาไว้ แค่สองเราอยู่ในฝันให้อุ่นให้กันและกันก่อนที่จะเช้าได้ไหม ให้รัตติการของเรานานเท่านานแม้ว่าความรักเกิดขึ้นเพียงในฝัน อยากเป็นที่รักของเธออยู่ในฝัน ผ่านค่ำคืนไปด้วยกันอยากให้เธอกอดฉันเอาไว้ แค่สองเราอยู่ในฝันให้อุ่นให้กันและกันก่อนที่จะเช้าได้ไหม อยากเป็นที่รักของเธออยู่ในฝัน Yeah Ooh, oh, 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 yeah, yeah, yeah. อ่ะ แค่สองเราอยู่ใน ฝัน อยากเป็นที่รักของเธออยู่ในฝัน ผ่านคำคืนไปด้วยกัน อยากให้เธอกอดฉันเอาไว้
ก็เพราะฉันเองนั้นยังไม่แน่ใจ ก็เพราะฉันอายถ้าเธอจะรู้ ก็ได้แต่เพียงเฝ้ามองเธออยู่ บ่อยครั้งที่เธอต้องการจะฟัง แต่ว่าฉันเองยังต้องการจะเก็บไว้ บอกเธอวันนั้น มันอาจเร็วไป จะบอกเธอวันนี้ให้เธอฟัง หวังว่าไม่ช้าเกินไป ที่บอกเธอวันนี้ เพราะมั่นใจ ฉันรักเธอ ก็เพราะฉันเองไม่เคยมีใคร ก็เพราะไม่เคยได้เจอใคร อย่างนี้ อยากจะกลั่นกรองหัวใจ ให้ดี บ่อยครั้งที่เธอต้องการจะฟัง แต่ว่าฉันเองยังต้องการจะเก็บไว้ บอกเธอวันนั้น มันอาจเร็วไป จะบอกเธอวันนี้ ให้เธอฟัง หวังว่าไม่ช้าเกินไป ที่บอกเธอวันนี้ เพราะมั่นใจ ฉันรักเธอ ถึงแม้จะช้า แต่ฉันไม่เคยลืม ยังเก็บเอาไว้ทุกเวลา อยากให้เธอได้เห็นคุณค่า เมื่อเวลาที่บอกกับเธอ
จะบอกเธอวันนี้ ให้เธอฟัง หวังว่าไม่ช้าเกินไป ที่บอกเธอวันนี้ เพราะมั่นใจ ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ รักเธอ